เพราะว่าห้องมันเล็ก เอาคนสั่งมาเหรอพี่ตุ้ย
อะไรนะ
ที่หลังที่เอาคนสั่งมาเหรอ
วันนี้ไม่มา
แต่ว่าเขาออกแบบพี่พี่ยังหาที่วางตู้แบบ
ไปไหนก็ไม่รู้
ตู้กับ
ไม่เป็นไร
โต๊ะไม่ได้เลย
เรามีอะเอ่ออาสาสมัครที่เป็นผู้หญิงอ่ะ เขาไม่อยู่
ดักไม่ดีมันก็เสียนะ เออก็นั่น จริงๆอ่ะให้เขาทำ
ไม่เป็นไร
จริง
ดาว เราก็จะบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ ไม่มีสามอย่าง มีซุป มีเปรี้ยวหวานมีกุ้งมีปลาหมึก
ระเบียงนี่ต้องกว้างมากพอพอให้เขาเดินออกมา relax relax เออให้เขา เขา relax ได้อ่ะ
ใช่
ใช่ อ๋อประมาณ ห้องไม่ใช่ห้อง ก็เนี่ยห้องห้อง อ่าไอ้ตรงนี้มันเมตรกว่า คือตรงนี้คือหมายความว่า คือคือ เออได้
ไม่ทันสองทุ่มก็เข้านอนแล้ว เอามาดิ ไม่ไม่ไม่เย็นไม่เย็นมาไม่ต้องน้ำแข็งอย่างเดียวแหละ
เดี๋ยวพี่ก็จะของพี่ มาให้มันตรง เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็เปลี่ยนแต่ว่าพี่อยากเปลี่ยนเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าไอ้ตรงประตูเนี่ยมันตรงกับประตูห้องน้ำพี่อยากเปลี่ยนประตูห้องน้ำ
นี่ไปเลยพี่ อะไรมาไม่ติดแล้วมันติดน้ำไปแล้วมันจะมาแล้ว
เอาอันนี้ไปก็ได้ เอาอันนี้ไปก็ได้ แล้วทำไมน้องไม่มา เออ ใช่ใช่พี่ตั้งใจจะให้ทำแบบนั้นพี่ลืมดูเนี่ยดีนะเนี่ยดูพี่ พี่ลืมดู
นี่ต้องลากอะแดปเตอร์นี้ไปเรื่อย
พี่เข้าใจว่าสามคูณสี่
ๆลากไฟนี้ไปเรื่อยๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ ซุป เออใช่
อันนี้ก็ไม่ได้ชาร์จ
วันหลังอะนะก่อนนอนเนี่ยให้เสียบปลั๊กชาร์จแบตเตอรี่ไว้ด้วย
แก้วเขาบอกว่าเขาอยาก
แรง
แดดแรง พอไม่มีฝนก็แดดเต็มที่
ไม่จำทำไมรู้ไหม ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นสวนกล้วย สวนกล้วย
ไม่มันมีต้นชมพู่ต้นกระท้อนมันบัง
แล้ว ตรงนี้เป็นบานบุรี ลงไปเนี่ยนะ มันก็เป็น เป็นกระชะอะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร เพื่อเพื่อจะให้บานบุรีมันเลื้อยขึ้นไป
เขาบอกเขา
เป็นไงนะเหนียนสวยเนาะ สวยไหมสวยเนาะ
สวยทีเดียวเชียว
นะเหนียน
ต้องบอกว่าสวยดิบอกไม่สวยสิมาดู
อ๋อเหรอ อืม ไม่ได้ขึ้นเลยเหรอ ห้องกลางเนี่ยตุ้ยนอนกับคุณยายนะ ห้องกลาง นั่นเหนียนอนนี่น้าใจ คุณยายก็ไปไปตลาดตอนเช้านะ แล้วเราอยู่คนเดียวอุ้ย คุณยายหายร้องไห้เออ น้าใจบอกอุ้ยนกฮูกนกฮูก นกฮูก ข้างในนี่ก็นะอูด นะดี
สาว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 ๆทั้งนั้น
อยู่ข้างในอ่ะข้างใน
ตุ้ยเนี่ยมันตามหนูเที่ยวด้วยเลยนะเนี่ย ตุ้ยเนี่ยหลวงตอนนั้นไปเมืองจันทร์นะหนูไปด้วย
ไป
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ไอ้ทางไอ้จากไอ้ที่เราพักกันอะอ่าวยางอะนะ
อืม
มันมีสะพานข้ามมาแหลมสิงห์แล้ว
เหรอเมื่อก่อนเป็นเรือเนาะ
เออมันเริ่มมาก่อนเป็นป่า
อุ้ยน่ากลัว ตอนที่ไปกับน้าอู๊ดนะนะ
ก่อนเป็นป่าใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะสองสองสองเกาะเนี่ยนะ มันน้ำมันแรงมากเลยนะ เราขึ้นไปบนเขาอะกลัวมันจะมันมันจะถ้าเรือผ่านเนี่ยนะกลัวจะล่ม กลัวจะล่ม
กระโดด เฮ้ย ชน
อยู่เมืองจันทร์เนี่ยนะพอตกเย็นปั๊บเนี่ยต้องเข้ามุงแล้วยุงวะตัวเท่าเป็ดโอ้โหใหญ่จริง มันเริ่มเลย
แล้วบ้านหลังนั้นน่ะนะ
ไปกับคุณเหลิมนั่นแหละ
บ้านนั้น สวยนะบ้านหลังนั้นน่ะสวยนะเดี๋ยวนี้รื้อไปแล้ว
เหรอเฮ้ยเมื่อก่อนใต้ถุนบ้านเขากวนทุเรียนกวนเองอ่ะจำได้ป่ะ
ทอเสื่อด้วย
ทุเรียนกวนจำได้
มันตามหนูเที่ยวเรื่อย
ไปไปไปเยี่ยมน้าอู๊ดไงไปเยี่ยมเอ้ยไปเยี่ยมน้าปุ๊ที่ที่ประจวบ คุณยายเออน้าอู๊ดน้าน้าปุ๊ก็เป็นเป็นหมออยู่ประจวบไง
อ่าน้าไปด้วยตอนไปจวบ
อืม
เนี่ยไปอาบน้ำที่ทะเลนะ อะไรอ่ะ ไปไม่ไป กินแล้ว ทำไมลูก
นี่เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของ แป๊บก่อนต้องให้
นี่ก่อนลูกมานี่นี่
ล้างจาน
นี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ตัวมันวิ่งออกไปนอกบ้าน
น้ำน้ำน้ำยาล้างจานซุป
เอาไปนั่งโต๊ะใน
มีอีกเท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้บอกให้เอาซื้อน้ำยาล้างจานด้วย อ๋อเหรอ
สามใบเถา สามใบเถา
เออตักเลยเนาะ ตักเป็นตัวอย่างไว้น่ะไม่ใช่ตักตัวอย่าง นั่นเหนียนทานเนี่ย นั่นเหนียนนั่นเหนียน ได้ได้ได้เวลาเพลละ
เออพี่ตุ้ยลืมบอกพี่ตุ้ยไปว่าไอ้ไอ้เขตมันมาหาเรานะ
เออ อ๋อเหรอแล้วว่าไงวะ
เอ่อให้เราไปขึ้นศาลเป็นพยานอาจจะเดี๋ยวจะมีหมายศาลหมายนัด
อืม
ไปที่บ้านพี่ตุ้ยบ้านแก้วบ้านพี่ปุ๋ย
โอ้แม่งเป็น ปีๆเลยฮะ
เพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งจะ แล้วมันจะจบตอนไหนเนี่ย เราอายุเจ็ดสิบไหมอ่ะ
มันสู้แน่มันสู้ยันน่ะ แต่ว่ามันไม่มันมันมันก็แพ้แพ้ในข้อกฎหมายเนี่ยถ้าแพ้ถ้าแพ้สองครั้งนี่มันทำฎีกาไม่ได้ นะภายในอาจจะเป็น สองเดือนเนี่ยสองเดือนเนี่ยอาจจะมีหมายนัดพี่ตุ้ยมาไม่ต้องตกใจ
อืม อืม
ก็เดี๋ยวเขาจะนัดแล้วก็นัดซักซักซ้อมกัน
อืม
มีแก้ว
ว่าจะให้พูดอะไรบ้าง
ฮะพูดอย่างที่พูดที่ที่ที่เขตจำได้ไหม
อืม
มีอยู่ตอนนี้ตายไปตายไปสอง
ไอ้ตายไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่ารู้ว่ามีเรือมาจอด
ไม่มี เออไม่ใช่ตอนที่ไปที่ไปเป็นพยานน่ะมีมีอยู่ประมาณสี่คน
นะ เออเฮ้ยเรามีสำเนาไว้บ้างป่ะ
มี แก้ว
สำเนาที่เราเราเราไปแจ้งที่เขตนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องไปค้นเนี่ย
วันนี้เหรอ
มีมี
ต้องไปเอาที่เขตเหรอ เราจะให้การตรงกันเหมือนกับเราโด่งเรายุ่ง
อ่า เดี๋ยวอัยการเขา เดี๋ยวอัยการเข้ามาซักซ้อมกับเราไม่ต้องกลัว
อัยการไม่ก็ไม่ได้นั่นเท่าไหร่หรอกอาการอ่ะเอาว่าไงว่าที่ว่าที่ว่าสิ
เออ
ก่อนเข้าไปว่าสิ
ยังไงมันก็มีแผนที่อยู่แล้ว ไม่ต้องตกใจนะ
เดีย ถ้าถ้าเปิดได้นะ
แต่นี้
สบายแต่นี้มันต้องขับไล่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยเขาเขาขับไล่อยู่
พอพอศาลตัดสินปั๊บเนี่ยนะกรมบังคับคดีมันต้องต้องขับขับไหม
ออกเลยทันที ถ้าบังคับคดีบังคับคดีให้ออกทันที
ฮะ ถ้ามันสู้ใช่ไหม
ถ้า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 
ถ้ามันไม่ปันถ้าปณีประนอมเนี่ยจะเอาสตังค์มันจะเอาสตังค์
ปฏิบัติไม่ได้มันล้ำที่ดินสาธารณะในปฏิบัติไม่ได้
สาธารณะมันไม่เกี่ยวกับเราเราเรามีเป็นพยาน
ไม่เกี่ยวเราเราไม่ต้องไปยุ่งเลยเราไม่ต้องไปยุ่งเลย เรารอจังหวะ ที่มันออกไปเท่านั้น ทีนี้ก็เห็นว่าถ้า ถ้ามันเสร็จดีก่อนถึงจะตั้งผู้จัดการมรดก ตอนนี้ตั้งไปมันเดี๋ยวก็
ตั้งไปก็ไร้บอย
เดี๋ยว เดี๋ยวล่วงอีก
ก็พี่ตุ้ยเอาเพื่อนมาดูมาบอกโอ้พี่ถ้าพี่มันไม่มีทางเข้า ยาก
ยาก
คือถ้าเปิดตรงนั้นเป็นเป็นที่ว่างนะ
ใช่
มีคนที่จะมาดูว่าเราควรจะทำอะไรด้วยซ้ำ แต่เราไม่ทำอะไรกูจะขาย
ใช่
คุณมีคนอยากอยาก
ขายมันมีคนจ้องซื้อทำคอนโดแน่นอน
เออแน่นอน
มันสวยด้วย
เล่นทำไมวะปุ๋ยทำหัว
เอออาจจะเล่นเรา
เขาไม่ชอบ
แต่ก็ทำวิวให้มันดูดีดิ
แบมาแล้ว
อ่า
เอ๊ไปไหนอ่ะเอ๊ตัวอยู่ไหนเนี่ยมา generation เนี้ย เอ๊ะเอ๊ะ ถ่ายรูปกับน้องนี่มาแล้ว generation นี้เอาเอาเอาเอ๊
เนท เนทมาถ่ายกับพี่พี่รุ่นรุ่นเดียวกันแล้ว รอเปิดได้ป่ะ ไป แล้วเขามายัง พัก มาอย่างนะ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยโทรไปเขาก็ไม่รับ แล้วต้องจ่ายไปเท่าไหร่อ่ะ แล้วเออซื้อไป เอ๋เข้าไปบ่ายๆ
เดี๋ยวเราถ่าย generation พี่ไปนั่งนั่งนั่ง
เอาไม่มีคนนั่ง
ลองลองลอง ลอง เอาตรงบันไดไหมเอาไปซ้อนของเดิมเอาไปเที่ยวของเดิม
ใครลูกใครนะครับ
ได้ไปเที่ยวของเดิมไง
พี่เอล่ะเอไปไหนเอไปไหน นี่ครบไหมคะ เอเออยู่ไหน
มันไม่ได้ดู
เอคนหนึ่งค่ะน้องพีชค่ะน้องพีช ค่ะเอค่ะ
มาใหม่อีกแล้ว